สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับคลิปนี้เราอยู่ง่ายกินง่ายที่แคมป์เป็นเอกเรื่องเที่ยว ภูขี้เหล็กจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้อากาศดีมากครับอุณหภูมิ อยู่ยี่สิบสามองศาเซลเซียสเราจึงมาแคมป์กันหลังรถกันวันนี้นะครับเมนูวันนี้ เดี๋ยวเรามาทำสเต็กเนื้อวัวโคขุนกัน ที่นอนก็เป็นแบบนี้นะครับหลังรถแล้วก็ อยู่กันแบบง่ายๆครับมีถุงนอนหมอน แล้วก็หลังคาของเราเป็นแหลกอยู่แล้วนะครับ สำหรับเมนูนะครับวันนี้ก็มี เนื้อ เป็นสเต็กนะครับเดี๋ยวเรามาทำสเต็กกินกันครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ กับเป็นเอกเรื่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยดีเสมอมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำสเต็กกันวันนี้ก็เป็นเนื้อวัวโคขุนแล้วก็ เราจะหมักด้วยเกลือ พริกไทยดำเท่านั้นนะครับ ทั่วๆเลยใช้เกลือเล็กน้อยนะครับเกลือ ไทยดำครับเพื่อนๆ เปิดไฟกันครับ กระทะต้องร้อนเลยนะครับ ตอนนี้กระทะเราร้อนได้ที่แล้วนะครับ ผมจะใส่เนื้อลงไป เราจะเอา มีเดียมแรนะครับไม่ดำไม่สุกมาก กลิ่นครับ หอมมาก รอบๆแคมป์ของเรานะครับ ช่วงนี้ก็ โควิดเริ่มระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับควรจะ เซฟตัวเอง ตั้งแคมป์อยู่บ้านก็ได้นะครับยังไงก็ฝาก เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวมใส่แมสเมื่อออก ไปที่ชุมชนนะครับ ใส่ตลอดเวลายิ่งดีนะครับล้างมือ ก่อนจะเอามือมาสัมผัสหน้าก็ควรที่จะล้างมือด้วยสบู่ เริ่มหอมเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณสักสองนาทีนะครับอย่าเพิ่งหั่น หลังจากที่ เราขึ้นจากกระทะนะครับเราก็ยังไม่หั่นนะครับ เหตุผลเพราะว่าจะให้น้ำ ในตัวเนื้อนะครับได้เข้าไปซึม กับเครื่องปรุงของเรานะครับให้ทั่วก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหั่นดูนะครับเป็นอย่างไรบ้าง ก็โอเคนะครับ พอดี กำลังอร่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ วันนี้ สุดยอดครับ หลังจากเรากินกาแฟสดกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะพักผ่อนกันนะครับ ก็ ลมมาแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มเย็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราพบกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆเช้าแล้ว เมื่อคืน อากาศดีมากครับ ไม่หนาวเท่าไหร่ เช้านี้เราจะเดินทางไป แถวๆเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ